สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์การไปต่อภาษีมอไซค์นะครับคันนี้นะครับป้ายภาษีก็ขาดมาตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ ก็เหลืออีก สิบ กว่าวันก็จะครบ สาม ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าครบ สาม ปีนะครับ ก็จะถูกระงับทะเบียนนะครับ ก็ต้องเขียนคำร้องขอใช้ทะเบียนใหม่นะครับ ก็จะมีความยุ่งยากในการเดินเรื่องเอกสารอีกนะครับ และรถคันนี้ก็เป็นรถเก่านะครับ อายุ เจ็ด ปีแล้วนะครับ สถานที่ในการต่อภาษีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็สามารถไปต่อที่ขนส่งได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเวลานะครับ ก็สามารถหาต่อที่ตลอใกล้บ้านได้เลยนะครับ เคสนี้นะครับผมก็เลือกใช้บริการที่ตลอใกล้บ้านผมนะครับ โชคดีหน่อยครับเปิดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมไปนะครับ ก็จะเป็นคู่มือจดทะเบียนนะครับ จะเป็นเล่มจริงหรือว่าสำเนาก็ได้นะครับ พอมาถึงเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเรามาทำอะไรนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะขอเอกสารเรานะครับ แล้วเขาก็จะทำเอกสารของเขานะครับ เสร็จแล้วก็จะมีพนักงานฝ่ายช่างนะครับ เขาก็จะมาเอาเอกสาร แล้วก็เอารถของเราไปตรวจสภาพนะครับ เสร็จแล้วก็จ่ายตังค์นะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะให้เอกสารมาฉบับหนึ่งนะครับสำหรับมารับป้ายภาษีและพรบนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเองนะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ ก็สรุปนะครับ รถมอเตอร์ไซค์อายุ เจ็ด ปีนะครับ ป้ายภาษีขาดอีก สิบ กว่าวันจะครบ สาม ปีนะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ในการต่อภาษีนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด หก รายการนะครับ หนึ่งนะครับ เป็นค่าตรวจสภาพ หกสิบ บาทนะครับ สอง เป็นค่าพรบ สามร้อยสามสิบสี่จุดห้าเจ็ด บาทนะครับ สาม เป็นค่าภาษีประจำปีนะครับ สี่ร้อย บาท สี่นะครับ เป็นค่าปรับภาษีนะครับ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ห้า เป็นค่าบริการต่อภาษีนะครับ สองร้อย บาท แล้วก็ หก เป็นค่าออกพรบนะครับ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ซึ่งรวมทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทจุดห้าเจ็ด สตางค์นะครับ ทางร้านลดให้อีกนะครับ ทางร้านใจดีลดให้อีก ห้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ทำให้เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทเองนะครับ ใครที่ลืมต่อภาษีนะครับ หรือว่าป้ายภาษีขาดนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ถึง สาม ปี ก็รีบไปต่อให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับ แล้วก็ได้รับความคุ้มครองมากมายจากพรบด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นผลประโยชน์ของเราเองนะครับ ก็ต้องรักษาไว้นะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ